นามสกุลนะคะ อายุ อาชีพ การศึกษา ล่าสุดนะคะ เรื่องของสุขภาพแล้วก็อยู่จังหวัดไหนคะ ขอบพระคุณเชิญได้เลยค่ะ
ครับกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้อง ผู้ร่วมบำเพ็ญ ชาวพวทนะครับ ผมมาสุภกิจ พงษ์เภตรารัตน์ชื่อเล่นอยู่ครับ อายุ สี่สิบเก้า ปีอยู่สมุทรสาคร จบการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่หก ที่ไตรมิตรวิทยาลัยนะครับเป็นโรงเรียนวัด แล้วก็ มาศึกษาเพิ่มเติมพวกเป็นวิชาชีพอะครับ เป็นมัคคุเทศก์อาชีพของศิลปากรนะครับ ได้ใบประกาศนียบัตร แล้วก็ศึกษาด้าน เกี่ยวกับชิปปิ้งนะครับ ก็ศึกษาด้าน เกี่ยวกับด้านประกันประกันภัย ครับปัจจุบันก็เปิดบริษัททำพวก ด้านโลจิสติกส์ครับจอง เที่ยวเรือในตู้พวกตู้นำเข้าสินค้าส่งออก ทำงานพิธีการนะครับ ทางเรือแล้วก็ทางอากาศ ก็ ด้วยความที่ได้ เห็นนะครับผม ขออนุญาต ดูโพยหน่อยตอบให้ครบ
ค่ะได้ค่ะ
นะครับมีหกข้อ
ถ้ายังไง ถ้ายังไงทีมงานช่วยแชร์หน้าจอด้วยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ดูหน้าจอได้นะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีผมเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ สุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างคะ ปกติไหมคะ หรือว่า
สุขภาพ ไม่มีโรคประจำตัวครับแต่ตอนนี้ ถ้าคำนวณตามน้ำหนักน่าจะอ้วน เมื่อวานลองทานมื้อเดียวดูนะครับ ทานมื้อเดียวก็ช่วงหัวค่ำก็มีหิวๆนิดนึงแต่ก็ ใช้วิชาของ อาจารย์หมอ สอนแล้วก็ ใช้จิตเนี่ยเรา มีเหมือนความแกล้วกล้าในการที่จะ ยินดีในการที่จะลองทานมื้อเดียวดูครับ แต่เช้าตื่นขึ้นมาก็น้ำหนักลงไปสองกิโลครึ่งเลย ก็ ส่วนตัวก็ยินดีที่จะ ทำงานจิตอาสานะครับแล้วปกติก็ รักษาศีลห้าเป็นปกติอยู่แล้วครับ เห็นเห็นภาพไหมครับ
เห็นค่ะ เห็น
ครับ เคยทำงานจิตอาสามาตั้งแต่ เรียนม ห้า ครับวันเสาร์ที่จะ ไปช่วยองค์กร เกี่ยวกับพัฒนาเยาวชนครับ ก็เคยทำงานเสียสละอยู่สิบ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีครับเคยบวชพระสี่ปีช่วยพระอาจารย์สร้างวัดใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ส่วนตัวก็ ยินดีที่จะ รับฟังแล้วก็ เห็นด้วยกับมติที่พี่น้องจะให้ร่วมทำงานอะไรที่เป็นจิตอาสานะครับ ที่อยากจะเรียนวิชารามเพราะว่าส่วนตัวตอนที่บวช เคยตั้งคำถามว่า สิ่งที่เรา บำเพ็ญมาถ้าเราบวชแล้วเราอยากจะ พิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้าว่าการเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงครับ ก็พยายามภาคเพียรตั้งแต่ลาสิกขามาก็ ถึงแม้จะเปิดบริษัทก็ยัง กลับไปทำงานตามอุดมการณ์ที่เราตั้งใจไว้นะครับ ผมขออนุญาต ท่องอุดมการณ์ที่ครูบาอาจารย์เคยสอนมา ตอนผมเด็กๆแล้วก็ยัง ใช้เป็นอุดมการณ์ในการทำงานอยู่ตลอดเวลา ก็คือหนึ่งช่วยบำบัดทุกข์ทั้งกายและใจให้ชนทุกชั้น สองประหารกิเลสของมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวให้เบาบางลง สามทำลายความเชื่อที่งมงายลงเข้าใจผิด สี่ผดุงความเป็นธรรมของสังคม ห้าเทิดทูนพระมหากษัตริย์และสันติภาพเป็นสรณะ หกส่งเสริมศาสนาให้ดีขึ้นทุกวิถีทาง เจ็ดยินดีอุปถัมภ์นักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่หวังปรินิพพาน แปดร่วมมือกับผู้ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ เก้าส่งเสริมจริยธรรมและคุณธรรมเข้าสู่จิตใจเยาวชน สิบยืนยันโลกหน้ามีจริงเพื่อไม่ให้มนุษย์ทำบาปมากขึ้น ครับเป็นอุดมการณ์ที่ผม โดยเฉพาะช่วงวัยเด็กผมก็เป็นผู้นำเยาวชน จัดค่ายนานาชาติ ในเอเชียนะครับแล้วก็ ตั้งองค์กรได้ แต่ขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่พระอาจารย์ท่าน ท่านทิ้งขันไปแล้วท่านก็ฝากงานให้ผมช่วย ทำกับด็อกเตอร์อีกท่านหนึ่งก็เลย ไปทำที่ปฏิบัติธรรมไว้ที่เพชรบุรีที่หนึ่งนะครับเป็นสวนป่าชื่อ วนอุทยานพุทธเกษตรนะครับ ก็หวังจะได้เรียนวิชาจาก ทางพี่น้องพวกเราเพื่อจะเอาไปใช้ต่อพื้นที่เพื่อสร้างเป็น สถานที่พักพิงของ การเรียนรู้เรื่อง ของศาสตร์พระราชาแล้วก็เป็นที่พักพิงของสัตว์ที่มาอยู่เป็นผืนป่าครับ ส่วนตัวทานอาหารมังสวิรัติมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีนะครับ ก็ ดีใจมากที่ได้เจออาจารย์หมอเขียวผู้ เป็นผู้บรรลุธรรมที่มาสั่งสอน ให้ผมได้ เดินตามรอยเท้าเดินได้เดินแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ยินดีที่ได้พบเจอกับ พี่น้องกัลยาณมิตรที่ได้ร่วมบำเพ็ญ ในโครงการที่เรากำลังทำเรื่องของต้นแบบนะครับต้นแบบช่วยคนโควิดนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ยังไม่ได้เลือกภาคอะค่ะคุณรู้คุณรู้จิ๊บคะยัง
ภาคกลางครับ
ภาคกลาง
ไม่ได้เลือกภาค
ภาคกลางภาค
ขอ
ค่ะท่าน
กลางครับ
ภาคกลางนะคะ
ตอบมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ บำเพ็ญร่วมในภาคกลางเป็นหลักนะคะ ค่ะ มีท่านอื่นจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตเข้าสู่กระบวนการโหวตนะคะ มีพี่น้องทั้งหมด สามสิบหก ท่านทุกท่านมีสิทธิ์นะคะ ค่ะ ท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้ ยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ผ่านนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณหยุ่ยด้วยนะคะ
ครับ
ยินดีต้อนรับ
สาธุครับ
ค่ะ
อาจารย์ทิพย์หยุ่ย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นท่านต่อไปนะคะ